สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนกันยายนปี 2566 สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพิจิก ในช่วงของคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวธาตุน้ำเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Four of Cups Six of Wands Two of Swords King of Pentacles The Empress The Sun Queen of Swords Eight of Pentacles Queen of Wands Three of Swords ค่ะสำหรับความรักคนโสดนะ ชาวธาตุน้ำ ดูเหมือนไม่ค่อยที่จะพอใจกับความรักที่เป็นอยู่กับความรักที่มีเข้ามา บางทีคุณก็หวังอยากได้ความรักที่ดี อยากได้คนที่ใช่ ช่วงนี้คุณดูโดดเด่นนะ ดูมีออร่า ดูมีพลัง ดูมีพลังดึงดูดเพศตรงข้าม ในช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะไปที่ไหน มักจะมีคนชอบ คนติดตาม คนเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณเยอะแยะ คุณดูดี คุณดู perfect ที่ผ่านมา คุณก็ดูมั่นคงอยู่แล้วในความรู้สึก เป็นคนที่มั่นคงนะ เป็นคนที่รักจริง รักใครรักจริง ชาวธาตุน้ำ รักจริงรักแรง แล้วรักมาก รักจนสุดตัว รักจนไม่เผื่อใจเผื่อผิดหวังเลย ธาตุน้ำ กรกฎมีนพิจิก คุณรักใครคุณรักมากและรักที่สุด จนไม่มองในเรื่องของต่างๆ ขอแค่ได้รัก เอาความรักเป็นที่หนึ่ง สิ่งต่างๆ แล้วค่อยคิด แล้วค่อยตามมา คุณเป็นคนที่ดูอบอุ่นน่ะ ดูเป็นแม่ที่ดีของลูกได้ ดูเป็นสามีที่ดีของภรรยาได้ มันหมายถึงการใช้ชีวิต การมีคู่ การมีแฟนที่สามารถพัฒนาต่อไปได้ ด้วยความสุข คุณเป็นคนที่รักครอบครัว ถ้าใครได้รักคุณ ได้อยู่กับคุณ ได้ใช้ชีวิตเป็นคู่ ได้เป็นแฟนก็ได้ เขาคนนั้นจะเป็นคนที่โชคดีที่สุด เพราะคุณจะรู้จักการบริหาร การจัดการ การทำทุกสิ่งทุกอย่าง คือทำให้คนรักมีความสุข คุณเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีคนหนึ่งเลยก็ได้ เลยก็ว่าได้ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ตอนนี้คุณโดดเด่นมาก เหมือนคุณยืนอยู่บนเวทีแล้วมีแสงสปอตไลท์ส่งเข้ามาหาตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเป็นดาวเด่น และจะมีคนเข้ามาจีบคุณเยอะในช่วงนี้ จีบเยอะจน คิดว่า เอ๊ะ มันใช่ความรักหรือเปล่า หรือว่าต้องการอยากจะมา ทดสอบหัวใจของ ชาวธาตุน้ำอยู่หรือเปล่า คุณยิ่งเป็นคนจิตใจดี มีเมตตาอ่อนไหวง่ายด้วย ถ้าเจอคนหล่อคนสวยไม่ได้ รักเลย รักเลยแล้ว รักเร็ว รวดเร็วอย่างอัตโนมัติเลย ไม่คิดอะไรมากมาย ถือว่าช่วงนี้มันเป็นความสุขของคุณที่คุณได้รับ ความสุขความสมหวังในทุกๆสิ่งที่คุณได้รับ คุณรู้สึกพอใจอะ The Sun รู้สึกว่าพอใจ รู้สึกว่า มันอิ่มในความรัก ในความสัมพันธ์ พอใจแล้วในช่วงนี้ และอาจจะมีใครบางคนเข้ามา เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นคนที่มีอายุเยอะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเขาจะจริงใจในความรักความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาก็รอคุณอยู่ เขาก็รักคุณ เขารอคุณอยู่ในมุมของเขา แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเหมือนคนเอาแต่ใจยิงๆหน่อย แต่ว่า เขาก็พร้อมลุยพร้อมสู้พร้อมเทคแคร์ดูแลหัวใจคุณ จนตัวคุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณอยู่เฉยๆก็มีคนมารักมาชอบ แต่ก็ให้พิจารณาให้เลือกดีๆ เพราะในบางทีในความดีๆ ความรู้สึกใจอ่อน ใจดีของคุณ การรักคนง่าย รักคนอย่างรวดเร็ว บางทีมันอาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณเข้ามาแฝงในหมู่คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากตัวคุณก็ได้ เพราะดูช่วงนี้คุณเป็นคนที่จิตใจดี ดูมีเมตตาอ่อนโยน แล้วก็อ่อนไหวง่ายด้วย สำหรับชาวธาตุน้ำ คุณดูมีออร่า คุณมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกของตัวคุณมันก็ดูดี แต่สุดท้ายแล้วให้ระวัง ถ้าไปรักคนผิด ไปเจอคนผิด อาจจะกลายเป็นมือที่3 อาจจะกลายเป็นรักสามเศร้าก็ได้ Three of Swords มันเป็นรักสามเศร้า พอไปตกหลุมรักแล้วมารู้อีกทีว่าเป็นมือที่3ของเขา มันเสียใจ หนัก เจ็บ จุก อยากตะโกน อยากร้องออกไปดังๆ ทำไมนะ คนดีๆมีมากมาย ทำไมไม่เลือก มารักคนที่มีเจ้าของ มารักคนที่เขา มีคู่ มีคนรัก แล้วมันเจ็บ มันช้ำภายในจิตใจ ทำไง ตกหลุมรักไปแล้ว ตกหลุมรักไปแล้ว แล้วจะทำยังไงดีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะ อยากจะบอกอะไรไหม Three of Wands Ten of Pentacles Seven of Wands ไพ่แนะนำว่า สามารถคบ สามารถเลือกไปก่อนในช่วงนี้ แต่อย่าเพิ่งไปคบใครจริงจัง เพราะคุณยังมีโอกาส คุณยังมีตัวเลือก คุณยังมีคนที่เข้ามาจีบคุณเยอะมากมาย ในช่วงนี้คุณดูเหมือนคุณมีเสน่ห์ อย่าเพิ่งไปจมปักกับคนเพียงคนเดียวนะคะ ให้เลือกให้คบคน หลากหลาย และบางทีคุณอาจจะเจอคนอาจจะใช่ก็ได้ Ten of Pentacles มันเป็นความรักความสุขความสมหวัง การใช้ชีวิตการมีครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงครอบครัว อย่างน้อยคุณก็มีครอบครัวที่ดูแลคุณด้วยความคุณมีพื้นฐาน มีพื้นฐานการเลี้ยงดูการอยู่ในชีวิตครอบครัวที่มันสมบูรณ์แบบมาแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาบางทีถ้ายังไม่อยากเลือกก็ไม่ต้องเลือก Seven of Wands คุณดูมีความสุขอยู่แล้ว คุณอยู่ด้วยตัวของคุณเองคุณก็มีความสุข มีคนเข้ามาจีบคุณมากมาย รายล้อม อยากจะเข้ามา อยากจะ รักคุณ อยากจะจีบคุณ ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกเห็นไหม หันหน้าหนี ไม่ต้องเลือกก็ได้นะคะ ไม่ต้องเลือกเลย อยู่กับตัวเองไปก่อน อยู่กับตัวเองไปก่อน แต่ถ้ามีคนที่รักจริงๆ อยากเข้ามาก็คบดูก็ไม่ว่าอะไร แต่ให้เผื่อใจเอาไว้ อย่าไปทุ่มเท อย่าไปรักเขาจนเต็มร้อยจนสุดใจ อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่ง เก็บไว้ครึ่งหนึ่ง เผื่อรักตัวเองบ้างนะ ชาวธาตุน้ำ คนรักของคุณ เขาคิดกับคุณยังไง ความรู้สึกของคนรักของชาวธาตุน้ำ Eight of Cups Three of Cups The World เขาก็รักคุณ เขามองว่าบางทีความรักที่เขามอบให้ สิ่งที่เขาเป็นห่วงเป็นใย การดูแลเอาใจใส่ เหมือนถูกทิ้ง เหมือนถูกปล่อย เหมือนไม่มองไม่สนใจ เขาคิดว่าคุณน่ะไม่สนใจความห่วงใย สิ่งดีๆที่เขามอบให้ บางทีเขาก็น้อยใจนะ น้อยใจ ทำอะไรให้ ซื้อของหรือทำอะไรให้ อยากเทคแคร์ อยากดูแล แต่เหมือนคุณหันหลัง คุณหันหลังให้ความรู้สึก คุณปล่อย เขาก็เลยรู้สึกน้อยใจในสิ่งที่เขาได้ทำให้ ในสิ่งที่เขาคอย เขาดูแลคุณมาตลอด แต่คุณหันหลัง คุณไม่สนใจเขา Three of Cups คุณไปมีความสุข คุณสังสรรค์ คุณเฮฮาปาร์ตี้ คุณออกงานสังคม คุณไปกับเพื่อนของคุณมากกว่า คุณดูมีเสน่ห์ เมื่อคุณมีความสุข เมื่อคุณได้ไปเที่ยว หรือว่าออกงานต่างๆ เขามองดูเป็นคน เขาดูตัวคุณว่าคุณเป็นคนรักสนุก คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาอารมณ์ดี และอีกอย่าง The World มา มันเป็นเหมือน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันดูรายล้อมด้วยพลังงานบวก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  เป็นความรู้สึกที่มันดี ที่มันดีต่อใจ ที่มันเป็นความสุข มันเป็น สิ่งที่อยู่รอบๆตัวคุณ เขามองว่าคุณดูมีความสุขกับตัวเอง คุณรักตัวเอง คุณมีพลังงานดีๆอยู่รายล้อมรอบๆตัวคุณ คุณมีความสุขกับชีวิต คุณใส่ใจตัวเองมากขึ้น คนรักของคุณเขาคือใครกัน คนรักของชาวธาตุน้ำคือใคร Seven of Pentacles King of Wands The Hierophant มีชาวธาตุดินเข้ามาพฤษภกันมังกร คนนี้ดูมั่นคงในความรักในความรู้สึกในความสัมพันธ์ เขาอยากปลูกต้นรักไปกับคุณ เขาดูนิ่งๆเฉยๆ แต่ในใจลึกๆเขามั่นคง เขาซื่อตรงกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น บางทีเขาอาจจะหันหน้าไปทำมาหากิน หันหน้าไปตั้งหน้าตั้งตาอยากมีในเรื่องของฐานะความมั่นคงที่ดีขึ้น เพื่อจะได้ดูแลชาวธาตุน้ำ อีกคนเป็นคนที่มีอายุเยอะอาจจะเดินทางมารวมถึงชาวต่างชาติด้วยก็ได้ เขาดูเข้มขรึมดูน่าดุดูน่ากลัว แต่ลึกๆเขาอาจจะอบอุ่น เป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรมากมาย เป็นคนที่จิตใจ เด็ดเดี่ยว แต่เขาเป็นคนที่ฉลาดและมองการไกล บางครั้งความรู้สึก ของคนรักของคุณ เขามีเซนส์เขามีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในใจ บางทีเขาก็รับรู้ว่าที่ทำไปอะไรไม่ถูกใจคุณ เขาก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันทำแล้วทำให้คุณสบายใจ แต่เขา กลับน้อยใจในบางอารมณ์ที่เขาทำ เพราะบางครั้ง ตัวคุณก็ ไม่คิดที่จะเหลียวแลหรือใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำให้ เขาก็เลยรู้สึกเสียใจนิดหน่อย แต่เขาก็อยู่ได้ เขาก็อยู่ได้ด้วยตัวเขา มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สำหรับคนรัก ของคุณ ในความรักในความสัมพันธ์ คนโสดนะ ชาวธาตุน้ำ ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ